การรับพระราชทานปริญญาบัตรเป็นพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ เป็นเกียรติประวัติ และมงคลสูงสุดของบัณฑิตทุกท่าน มหาวิทยาลัยนเรศวรได้จัดพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่บัณฑิต โดยพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ พระราชทานปริญญาบัตรแก่บัณฑิตมหาวิทยาลัยนเรศวร เป็นประจำทุกปี นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมที่ทรงพระอุตสาหะ ตรากตรำพระวรกาย ด้วยพระราชหฤทัยเปี่ยมล้นเมตตาคุณแก่เหล่าบัณฑิต บัณฑิตทั้งหลายควรภาคภูมิใจและตั้งใจฝึกซ้อม เพื่อให้การรับพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยนเรศวรของเราเป็นไปโดยราบรื่น สง่างาม สมเกียรติยศของบัณฑิต และควรแก่พระราชอิสริยยศ ทั้งนี้เพื่อแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ เมื่อสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่ง ถึงมหาวิทยาลัยนเรศวร นายกสภามหาวิทยาลัย อธิการบดี กรรมการสภามหาวิทยาลัย รองอธิการบดี และคณบดี เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินเข้าภายในหอประชุม ทรงจุดธูปเทียน เครื่องนมัสการ บูชาพระรัตนตรัย ทรงคม ประทับพระราชอาสน์ นายกสภามหาวิทยาลัยนเรศวร กราบบังคมทูล รายงานกิจการของมหาวิทยาลัย อธิการบดี และคณบดี เบิกผู้เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร เมื่อรับพระราชทานปริญญาบัตรเสร็จสิ้นลง ผู้แทนบัณฑิตเดินไปที่ไมโครโฟน บัณฑิตทั้งหมดยืนขึ้น มือขวาเชิญปริญญาบัตรแนบอก ถวายความเคารพพร้อมกัน จากนั้นผู้แทนนำกล่าวปฏิญาณตน ให้บัณฑิตทุกคนกล่าวตาม รับพระบรมราโชวาทการรับพระราชทานปริญญาบัตร การฝึกซ้อม วันแรกเป็นการฝึกซ้อมย่อย แยกเป็นคณะ วันที่สองเป็นการฝึกซ้อมใหญ่ บัณฑิตจะได้รับบัตรฝึกซ้อมจากคณะ และบันทึกรหัสประจำตัวในบัตรฝึกซ้อม หลังการฝึกซ้อมแต่ละวัน เพื่อบันทึกลงฐานข้อมูลการฝึกซ้อมของมหาวิทยาลัย และให้แสดงบัตรนี้ในวันรับจริง ผู้ที่ไม่เข้ารับการฝึกซ้อมจะถูกตัดสิทธิ์ในการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร คำแนะนำในการฝึกซ้อมการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรประกอบด้วย การแต่งกาย ขั้นตอนการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร การเดินต่อแถวบนเวที การถวายความเคารพ การรับพระราชทานปริญญาบัตร การแต่งกาย การแต่งกายของบัณฑิต มหาบัณฑิต ดุษฎีบัณฑิตที่ไม่เป็นข้าราชการ บัณฑิตชาย สวมเสื้อแบบราชปะแตนสีขาว ติดแผงคอ ทำด้วยผ้าสักหลาด รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ปลายตัดเป็นรูปชายธง ขนาดกว้าง สี่เซนติเมตร ยาว ยี่สิบเซนติเมตร มีแถบสีทอง กว้าง หนึ่งเซนติเมตร พาดกึ่งกลางระหว่างความยาวของแผงคอ มีผ้าสักหลาดสีเทา ขนาด สี่มิลลิเมตร ทาบกลางแถบสีทองอีกชั้นหนึ่ง ตรงกลางแผงคอ มีตรามหาวิทยาลัย เป็นพระรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ในท่าประทับนั่ง ทรงสุวรรณพิงคาร หลังทักษิโณทก ประกาศอิสรภาพ ตอนล่างพระแท่นมีอักษรชื่อมหาวิทยาลัยนเรศวร อยู่ภายในป้ายชายธง ทำด้วยโลหะสีเงิน สูง สามเซนติเมตร ติดทางด้านซ้ายและขวา มีกระดุมทำด้วยโลหะสีเงิน ห้าเม็ด ดุนเป็นรูปตรามหาวิทยาลัย กางเกงขายาวสีขาว ถุงเท้าสีดำ รองเท้าหนังเรียบหุ้มส้น สีดำไม่มีลวดลาย สวมทับเครื่องแต่งกายด้วยครุยวิทยาฐานะ ระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยนเรศวร ติดเข็มวิทยาฐานะที่มีอักษรย่อ ตรงตามวุฒิการศึกษาของตน บัณฑิตหญิง สวมเสื้อเชิ้ตสีขาว แขนสั้น ไม่มีสาบหลัง และสาบแขน ปลายแขนเดิมตะเข็บคู่ไม่ห่อหรือยกไหล่ คอและแนวสาบอกติดกระดุม มีเครื่องหมายมหาวิทยาลัย ห้าเมตร กลัดเข็มเครื่องหมายมหาวิทยาลัยที่อกเสื้อด้านซ้าย สวมกระโปรงสีเทาเข้มแบบสุภาพ ยาวเสมอเข่าไม่มีผ่า เข็มขัดหนังสีดำ หัวเข็มขัดเป็นโลหะ สีเงิน ดุนตรามหาวิทยาลัยรูปช้างศึกในโล่กลม สวมถุงน่องสีเนื้อ รองเท้าหนังเรียบหุ้มส้นสีดำ ไม่มีลวดลาย สวมทับเครื่องแต่งกายด้วยครุยวิทยาฐานะ ระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยนเรศวร ติดเข็มวิทยาฐานะ ที่มีอักษรย่อ ตรงตามวุฒิการศึกษาของตน มหาบัณฑิตและดุษฎีบัณฑิตชาย สวมชุดสากล สีกรมท่า เสื้อเชิ้ตแขนยาวสีขาว เนคไทสีกรมท่า ถุงเท้าสีดำ รองเท้าหนังหุ้มส้นสีดำ ไม่มีลวดลาย สวมทับเครื่องแต่งกายด้วยครุยวิทยาฐานะ ตามระดับปริญญา มหาวิทยาลัยนเรศวร ติดเข็มวิทยาฐานะที่มีอักษรย่อ ตรงตามวุฒิการศึกษาของตน มหาบัณฑิตและดุษฎีบัณฑิตหญิง สวมเสื้อเชิ้ตสีขาวแขนสั้น ไม่มีสาบหลังและสาบแขน ปลายแขนเดินตะเข็บคู่ คอและแนวสาบอกติดกระดุม มีเครื่องหมายมหาวิทยาลัย ห้า เม็ด กลัดเข็มเครื่องหมายมหาวิทยาลัยที่อกเสื้อด้านซ้าย กระโปรงทำด้วยผ้าเกลี้ยงสีกรมท่า ไม่มีลาย ยาวเสมอเข่า ไม่รัดรูปแบบสุภาพ ไม่มีผ่า หรือมีผ่าแบบป้ายทบ เข็มขัดหนังสีดำ หัวเข็มขัดเป็นโลหะสีเงิน ดุนตรามหาวิทยาลัยรูปช้างศึกในโล่กลม สวมถุงน่องสีเนื้อ รองเท้าหนังเรียบหุ้มส้น สีดำ ไม่มีลวดลาย สวมทับเครื่องแต่งกายด้วยครุยวิทยาฐานะ ตามระดับปริญญามหาวิทยาลัยนเรศวร ติดเข็มวิทยาฐานะที่มีอักษรย่อ ตรงตามวุฒิการศึกษาของตน การแต่งกายของบัณฑิต มหาบัณฑิต ดุษฎีบัณฑิตที่เป็นข้าราชการทั้งชายและหญิง สวมเครื่องแบบปกติขาวตามสังกัดไม่สวมหมวก สวมทับเครื่องแต่งกายด้วยครุยวิทยาฐานะ ตรงตามระดับปริญญามหาวิทยาลัยนเรศวร ติดเข็มวิทยาฐานะที่มีอักษรย่อตรงตามวุฒิการศึกษาของตน การแต่งกายของบัณฑิตวิทยาลัยสมทบ บัณฑิตที่เป็นข้าราชการให้ใช้เครื่องแบบปกติขาว บัณฑิตที่ไม่เป็นข้าราชการ ให้ใช้เครื่องแบบมหาวิทยาลัยนเรศวร ตามลำดับปริญญาที่กล่าวแล้ว สวมทับเครื่องแต่งกายด้วยครุยวิทยาฐานะตามระดับปริญญามหาวิทยาลัยนเรศวร ติดเข็มวิทยาฐานะที่มีอักษรย่อตรงตามวุฒิการศึกษาของตน การแต่งกายของบัณฑิตหญิงมีครรภ์ สวมชุดคลุมท้องสีขาวเนื้อผ้าหนาพอสมควรคอปกแขนยาวสวมถุงน่องสีเนื้อ รองเท้าหนังเรียบหุ้มส้นสีดำ ไม่มีลวดลาย สวมทับเครื่องแต่งกายด้วยครุยวิทยาฐานะตามระดับปริญญา มหาวิทยาลัยนเรศวร ติดเข็มวิทยาฐานะที่มีอักษรย่อตรงตามวุฒิการศึกษาของตน ถ้าจำเป็นต้องสวมแว่นตาต้องเป็นแว่นสายตาสีใสไม่มีสีหรือสีอ่อนกรอบแว่นโทนสีดำ น้ำตาลหรือโลหะสีเงิน หรือสีทอง และไม่ใช้เครื่องสำอางใดๆเพื่อตกแต่งหน้าตาจนเกินเหตุอันควร ขั้นตอนการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร เมื่อบัณฑิตเข้าหอประชุมให้บัณฑิตนั่งประจำที่ตามที่ได้รับการฝึกซ้อมมาห้ามสับเปลี่ยนโดยเด็ดขาด หากมีปัญหาฉุกเฉินใดๆให้แจ้งอาจารย์ฝ่ายจัดที่นั่งบัณฑิต เมื่อถึงเวลาขึ้นรับพระราชทานปริญญาบัตรอาจารย์ผู้คุมแถวหันซ้ายทำความเคารพโดยหันหน้าไปทางที่ประทับ แล้วหันขวาเข้าหาที่นั่งบัณฑิตบัณฑิตทุกคนในแถว ต้องลุกขึ้นยืนพร้อมกัน และเมื่ออาจารย์คุมแถวหันซ้าย ถวายความเคารพ ให้ถวายความเคารพพร้อมกัน ทำซ้ายหันเดินเรียงแถวออกทางซ้าย เตรียมขึ้นรับพระราชทานปริญญาบัตรเมื่อคณบดีเริ่มอ่านคำกราบบังคมทูลบัณฑิตคนแรกขึ้นสู่เวทีถึงจุดที่หนึ่งให้ยืนเฉียงหันหน้าไปทางที่ประทับถวายความเคารพ จากนั้นเดินไปยังจุดที่สองถวายความเคารพ แล้วเดินไปยังจุดที่สาม เมื่อคณบดีเริ่มอ่านรายชื่อ ให้บัณฑิตเดินไปยังจุดที่สี่ รับพระราชทานปริญญาบัตร จากนั้นถอยเฉียงออกทางขวาสามก้าว ให้ถึงจุดที่ห้า ถวายความเคารพ หมุนตัวไปทางขวา แล้วเดินลงจากเวที มือขวาเชิญปริญญาบัตรแนบอก มือซ้ายแนบลำตัว แขนไม่แกว่งจนถึงที่นั่ง และถวายความเคารพ ก่อนนั่งลง การเดินต่อแถวบนเวที การเดินจากจุดที่หนึ่งถึงจุดที่สองให้เดินโดยเว้นระยะห่างหนึ่งเมตร ในระหว่างการเดินให้เดินตรงต่อจากบัณฑิตคนหน้าไม่ต้องหันเฉียงไปทางที่ประทับแขนทั้งสองข้างแนบลำตัว การถวายความเคารพ การถวายความเคารพของบัณฑิต มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิตชาย ถวายความเคารพโดยการถวายคำนับ ซึ่งมีขั้นตอนปฏิบัติดังนี้ ยืนตัวตรง เท้าชิด ปลายเท้าแยกพองาม มือทั้งสองแนบลำตัว ค้อมตัวพอประมาณ พร้อมก้มศีรษะลง และตั้งศีรษะโดยเงยหน้าขึ้นช้าๆ พร้อมตั้งลำตัวจนตั้งอยู่ในท่าตรง การถวายความเคารพของบัณฑิต มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิตหญิง ถวายความเคารพโดยการถอนสายบัว ซึ่งมีขั้นตอนปฏิบัติดังนี้ ให้ยืนตัวตรง หันหน้าไปทางที่ประทับ ให้เท้าขวาเป็นหลัก ชักเท้าซ้ายไปด้านหลังที่ยืนอยู่ ย่อตัวให้ต่ำลงช้าๆ ขณะที่ชักเท้าซ้าย ให้มือทั้งสองข้างขึ้นวางประสานกันบนหน้าขาเหนือเข่า โดยให้มือขวาทับมือซ้าย ค้อมตัวลงเล็กน้อย ทอดสายตาลง เสร็จแล้วยืนตรง มือแนบข้างลำตัว การรับพระราชทานปริญญาบัตร ทำด้วยโดยยกมือขวาปลายนิ้วชิดกัน แล้วยื่นไปข้างหน้า จนกลางฝ่ามือขนานกับขอบตรงกึ่งกลางปริญญาบัตรที่ทรงยื่นให้ จากนั้นช้อนมือรับพระราชทานปริญญาบัตร ใช้นิ้วหัวแม่มือกดลงบนปริญญาบัตรด้านบน พร้อมกับช้อนนิ้วที่เหลือ ลงใต้ปริญญาบัตรจับให้แน่น แล้วเชิญปริญญาบัตรมาแนบอก ข้อศอกแนบลำตัว ให้ปกปริญญาบัตรด้านที่มีตรามหาวิทยาลัยอยู่ด้านนอก ทั้งหมดนี้ให้บัณฑิตทุกท่าน ตระหนักถึงความสำคัญของพิธีรับพระราชทานปริญญาบัตร ตั้งใจฝึกซ้อม ให้เกิดความชำนาญ มีความเป็นระเบียบและพร้อมเพรียงกัน
อรานสดใสสลาพลีไป ดอกบานสะพรั่ง ดอกบานสะพรั่ง ฟ้าม่วงชมพูสีเจ้าสดรู้ชื่นชูชีวัน ชื่นชูชีวัน ดุจเช่นความรักแรกประจักษ์ช่างชวนให้ฝัน ช่างชวนให้ฝัน ดังดอกสลาวงามตระการเรื่องชื่อลือไกล ชูช่อ